สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ยามมื้อแลงครับผม มื้อนี้ก็เอาเจ้า บุญเหลือครับผมออกมา เจ้าบุญเหลือ นะครับว่าสิใส่ขึ้นขางโรงพยาบาลครับพี่น้องไม้ก็เป็นขางโรงพยาบาลสังคมครับผมแต่ว่า ย้อนแสงยังไงครับพี่น้อง ย้อนแสงเลย จักเซ็ตจังใด เอาเลยพยายามหามุมหาหยังครับผมเพื่อให้ย้อนแสง ใส่ขึ้นต้นนี้แหละประมาณนี้แหละ เจ้าบุญเหลือสิอยู่ ด้านซ้ายของจอนะครับพี่น้องตอนนี้ย่างห้วนหน้าห้วนหลังอยู่ ไม่มีปัญหาครับผมพี่น้องเอ้ยแต่แนวเป็นครับผม ตอนนี้ไม่มีปัญหาอีกแล้ว นกปลาเขามาเริ่มสิเขามาสู่เจ้าบุญเหลือแล้วครับผม หลังจากเจ้าบุญเหลือขันโยนอยู่ โดนเติบครับผม คือมิด มันนกกดเข้าไปฟ้องของผมอีกแล้วบ่ หมายนี้มีนกกดนะครับพี่น้องจาก กาเที่ยวนกมาฝึกแล้วครับผมนกกดเขาหั่นละ ผมก็เลยเอาเจ้าบุญเหลือมาล่องเบิงครับผมมาล่องแก้แค้นเบิงสิเป็นยังไง เอาเขาแล้วเขาแล้วเขานกปลาเขาแล้วพี่น้องนกปลาเขาแล้ว นกปลาเขาแล้ว สูบ่ นกบุญเหลือกำลังดึงเอาอยู่ครับผม นกปลาเขาด้านขวานะครับ โอ้ยไม่มีปัญหา เมื่อยใจครับพี่น้อง จักเสียหาเงินใส่ไปซื้อ ใส่ได้บ่พอโดนกระตายอีกแล้วไม่ก็ได้ มีปัญหาตลอดครับผม เจ้าบุญเหลือกำลังดึงเอาอยู่ตอนนี้ นกปลาเข้ามาแล้วครับนกปลาเข้ามาแล้ว นกปลาเข้ามาแล้ว นกปลาเข้ามาแล้วครับผม เอาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วนกปลาเข้าแล้วนกปลาอยู่หน้าซ้ายพี่น้อง ตัวอยู่หนาซ่านบัวคู่นะครับพี่น้อง เสียงคู่นี่อีกตัวนึงครับผมจะอยู่ไส โอ้ตัวอยู่หนาตัวอยู่ด้านบนสุด เทิงพะเนียขึ้นไปครับผมพี่น้อง น้องปลาอยู่เทิงพะเนียขึ้นไป โอ้ย พี่ครับนกปลา เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับนกปลาอยู่ไปปลายแล้วครับเด้อปลายอยู่ค่ะ เทิงๆครับผม เอาเหลือคือบ่ปาก เหลือคือบ่ปาก เหลือย่างครับผม เหลือย่างเหลือย่าง เอาไหมลูก เอาไหมบุญเหลือ เอา บ่ปาก เจ้าบุญเหลือยัง ย่างไปย่างมาอยู่ครับพี่น้องมีแต่นกปลาได้เห็ดตอนนี้ ลีลาได้เพิ่นอีก ตอนนี้นกเขาสองตัวแล้วครับตัวนึงอยู่เทิงๆครับผมเรียกอยู่อีกตัวนึงลงแล้ว ตัวเมียครับตัวเมียตัวนี้ ออกแล้ว เพราะว่าเขาไปบ่ปากเลยพี่น้อง ตอนนี้ รอตัวอยู่ด้านบนยันเอาแล้วครับ เอาบุญเหลือบุญเหลือดึงแล้วบุญเหลือดึงแล้ว บุญเหลือดึงแล้ว นั่น บุญเหลือเรียกค่ำคู่ค่ำครับผม ลงมาลงพี่น้องหยดบ่หยด นั่น โอ้ยอยากให้พี่น้องได้ยินคารมบุญเหลือนำกันเด้ ไม่มีปัญหาครับผมพี่น้องไม่มีปัญหาตลอดเลยครับผม ทนคารมเจ้าบุญเหลือได้ซ้ำใดครับพี่น้อง สุดยอดคารมตัวนึงแหละครับผมบุญเหลือนี่ ตอนนี้กำลังดึงนกปลาจักขัดจักหนุนเด้อครับพี่น้องบุญเหลือ สิยอมลงมาบ่พี่น้องง่อยตอดปอดอยู่ไปลูกค้า โอ้ย โอ้ นกป่าขันโยนครับบัดนี้พี่น้องสู้ได้แป๊บเดียว ขันโยน แต่ยังบ่หนีเด้อ เจอบุญเหลืออัดคารมเข้าไปขันโยนครับ เว้ย บ่คือเด้ เสียงนกป่าคู่ครับผมพี่น้องน่าจะเป็นนกป่าแล้วครับผม ไม่รู้ว่าคู่สู่หรือคู่ตัวแม่ ไหน นกป่าน่าสิออกแล้วครับ ตอนนี้ เจ้าบุญเหลือบ่ปากครับพี่น้องไม่แต่ดิ้นไม่แต่ยาง ว่านกกดเข้าไปอีกแล้วบ่ น่าสงสัยอยู่ครับผมเพราะว่าหมองนี่เป็นหมองเทิมเป็นนกกดอยู่ครับผม เที่ยวที่แล้วก็เอานกฝึกออกมาเจ้า บุญสมออกมาครับผมนกกดเขาเลย เขาพระเนียดเลย ตอนนี้ก็นกกดไปเฝ้าเพิ่นซะเด้ ตอนนี้นกป่าเงียบแล้วครับทั้งนกป่าทั้งนกตอนหลังเงียบพร้อมกันทั้งสองเลยครับตอนนี้ นกป่าออกแล้วเหรอครับพี่น้องเจ้าบุญเหลือขันโยนแล้ว นกป่าบ่สู่ครับเขามาสู่แป๊บเดียวแล้วก็เรียกสู่คู่สู่แป๊บเดียวแล้วก็ขันโยน แล้วก็ออกเลยครับผม ว้าย เจ้าบุญเหลือ สภาพยังบ่เต็มร้อยนะครับเจ้าบุญเหลือ ก็ ออกมาเช็คเบิ่งซื่อๆครับผม แต่ว่าสภาพเพิ่นยังบ่เต็มร้อยดอกพี่น้อง ยังล่ะ นกกดเข้าไปติ ก็คงต้องไปเอาลงแล้วครับผมพี่น้องค่ำแล้วครับตะเวนตกดินแล้ว ก็คลิปนี้ก็ต้องเอาไว้ซ้ำนี่แหละ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยคลิปนี้ ว่ามันนกป่าสิล่วงเหยียบรถบ่แม่นครับผมเขาสวงผม เว้ย เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ